หลังนี้อาโล ได้กบโหลงโตหนึ่ง กบน้อยโตยท่านผู้ชม เนอรุ่นพอเนอ กี่โต สามโต สี่ สามครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเจ้าของวันที่28กรกฎาคม2567นะครับ เช้านี้เหมือนเช่นเคยนะครับ ชวินออกมาใจรอบกบนะครับ หมายของชวินเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก เกือบจะ6 โมงเช้านะครับยังมืดอยู่เนาะ ภาพอาจจะมืดไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศยามเช้าของเจียงไฮ้บ้านชวินนะครับอำเภอแม่จันเนาะ ตะวันกำลังจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปใจเราก็พร้อมกันเลยนะครับลุ้นไปกับชวินนะครับว่า เจ้านี้ชวินจะหมานก่อนนะครับ ชวินใส่ไว้ตะวาเมื่อแรกนะครับตอนที่ใส่นี่ชวิน ไม่ได้ถ่ายคลิปเพื่อท่านผู้ชมได้ชมกันสักคำนะครับเนาะ เพราะว่าฝนมันโปรยนะครับฝนมันอ่อยเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับชวินยองครับผม ลุ้นหลังแรกไปพร้อมกับชวินนะครับ ชวินใส่ไว้ข้างสระนี่เนาะ โอ้หันโดดอยู่ แต่จะเข่าบ่เข่าบ่งูนิกา อีนี่ต้องมาซ้ำก้านี่ นี่นะครับ มืดไปหน่อยเน้อท่านผู้ชม ดิ้นก็ครับ ดิ้นไหมครับ ไม่มีครับไม่เข้าครับ หลังแรกฟาวครับท่านผู้ชม เก็บก่อนเน้อ รุ่นหลังที่สองไปพร้อมกันเลยนะครับ หลังแรกเจ้าบ่าวท่านผู้ชม ชวินมุดเข้าป่ามายลาบนี่นะครับ หลังที่สองกันนิมพิว มันกบดินกันแล้ว อึ๊บ โอ๊ยน้ำกล้องน้ำกล้อง พอเนาะเข้าก็ สักโต สักอย่างบาท ไม่มี ฟาวอีกแล้ว รุ่นหลังที่สามต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> นิ่มยังดิ่ง <laughs> บะไลกบกา มีก่อ อ๋อไอ้กบหน่อยท่านผู้ชม ปล่อยไปดีกว่าเนาะ ตัวน้อยอีตี น้อยแล้วเขียดกันชวินปล่อยไปนะครับ หลังต่อไปนะครับ มาไล่ซักตัวเหียก้า พอละนิมพิวอ่ะท่านผู้ชมเหย น้ำแห้งละหมด ไม่มีอะไรในไส้ในรอบ เจ้าวาวครับท่านผู้ชม รุ่นหลังต่อไปนะครับ ชวินหันดินแล้วในรอบครับ ตรงนี้เนาะ ฟาวมาหลายหลังละ หลังนี้อาโล ได้กบโหลงโตหนึ่ง กบน้อยโตยท่านผู้ชม เนอรุ่นพอเนอ กี่โต3โต4 3ครับ กบน้อยโตหนึ่ง กบใหญ่โตหนึ่ง ขนาดพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวตัวน้อยนั้นชวินจะปล่อยเนาะท่านผู้ชม มาแล้วครับมาแล้วครับ ชวินขออนุญาตเก็บกันเนอ รุ่นหลังต่อไปครับ ชวินได้กบใหญ่มาโตหนึ่งละ บ่แห้วแล้ว ไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้วครับ หลังนี้เหรอ นิมสิง นิมสิงนิมอย่างดิ่ง เปิดพอละ ซักโต มีแต่ปลาน้ำแห้งละหมด เก็บก่อนนะครับ ตะวันเริ่มจะขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นป่ามันนะครับ ของเปิ้นบ้านเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกับชวินเลยนะครับ ลุ้นหลังต่อไปนะครับ ชวินใส่ไว้ตรงนู้นเนาะ เดินไปดูพร้อมกันเลยนะครับผม น้ำแห้งลงไปหมดท่านผู้ชม ลุ้นดูสิ เข้าไหม <laughs> กบน้อย ตึงโตกันท่านอ๋อ หมกเขต โขแค่ก็ถ้าจะล่ำอยู่เนาะ เก็บก่อนนะครับ ไปต่อ ไปต่อ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อครับ มีแต่ความว่างเปล่า มีแต่หอย นั่น มีแต่หอย ไม่มีเลย หลังต่อไป มีแต่หอยเส้นเดิม ป่านี่มีกบเฮ้ย นั่น โล่งโซ่หมดเลย มีกะหอยมากินปลาซับ โอ้โห น้ำแห้งท่านผู้ชม ป่านี่มีกบครับ นั่น มีแต่ความว่างเปล่า เก็บก่อน ท่านผู้ชมครับ สรุปผลงานของชวินคลิปนี้เนาะ ชวินได้กบสี่โตนะครับ ได้ตัวใหญ่โตหนึ่ง แล้วก็ได้ตัวน้อยสามโตนะครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับ เอาขั่วแคก็ถ้าจะลำเนาะ ชวินได้ล้างอุปกรณ์ของชวินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศบ้านชวินตอนเจ๊านะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ท่านผู้ชมรับชมคลิปของชวินมาถึงตอนนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะบ่ค่อยหมานสักเท่าใดนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ชวินยองด้วยนะครับเน้อ ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ มีความสุขกันหนักๆ นะครับเน้อ ขอบคุณนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ ได้ตัวใหญ่โตหนึ่ง